ตอนนี้นะฮะเราจะใช้วิธีอะไร
ก็วิ่งไปสลับแบตไป
วิ่งไปสลับแบตไป
ใช่
โดยใช้แบตของโตโยต้า
ใช่
ต้องพึ่งโตโยต้าอีกแล้ว
เพราะว่าขั้ว L เหมือนกัน
อ่า
ใช่ขั้ว L R
ใช่
อ๋อคือ
อ่า
ขั้วอยู่ฝั่งเดียวกัน
L ฝั่งนี้
แทงนี่คือแบบแผนมาจากโตโยต้า
ใช่คล้ายๆแพลตฟอร์มจริงๆช่วงลงช่วงล่างใกล้เคียงกันเลยอะ
ใช่ใช่
ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ของโตโยต้าสลับตอนนี้ก็ใช้ของโตโยต้ามา
เอ้ยพี่เอาไดชาร์จเปล่าเดี๋ยวผมถอดวีโก้ให้
ไม่ไม่ไม่
<laughs> มันไม่เหมือนหรอก
แพลตฟอร์มเดียวกันแพลตฟอร์มเดียวกัน
แบตขั้ว L แบตขั้ว L
เนี่ยก็ L
ขั้ว L
อ่าตอนนี้เราคืออยู่ตรงไหน
ปตท
ปอทเราอยู่อ่าสวนผึ้ง
ผมกับเบนซ์ส่งมา
อ่าสวนผึ้งเดี๋ยวเราจะไปจนแบตหมดอ่ะน่าจะถึงราชบุรีอ่ะ
ดับแรกก็ว่ากันใช่พี่ไม่แวะชาร์จแบบปั๊มปตทก่อน
กวนตีนขมับแม่ง
มันไม่มี
ไม่ใช่รถไฟป่า
เอาเหรอ
เออ
นะ
เอาเหรอเอามันชาร์จไม่ได้เหรอเนี่ยสตาร์ทแล้วไม่ไปมันก็จะหมดไปแล้วเนี่ยอ่าโอเค
โอ้โห อ่าไปไปไปอ่าไปไปกันครับไปเราเริ่มต้นเนี่ยเราคือปัญหาที่เราเจอก็คือเราลงจากเขากระโจมมาเนี่ยแล้วไดชาร์จเนี่ยมันไม่ชาร์จไฟคือไดชาร์จเนี่ยคือตัวที่เป็นจุดต้นกำเนิดในการผลิตไฟให้กับรถยนต์นะฮะสำหรับรถยนต์เครื่องสันดาปนะ
ไปไปไป
ก็คือจะใช้คำว่าไดชาร์จตัวนี้หลายๆคนรู้จักอยู่แล้ว ตัวไดชาร์จเนี่ยมันทำหน้าที่คืออย่างเดียวเลยคือชาร์จไฟผลิตไฟให้กับรถยนต์เนาะ ที่เราฟันธงเลยว่าไดชาร์จเสียเพราะว่า เรา ขับปกติบนบนเขาเนาะแล้วเราลงมาเจอน้ำเจออะไรที่ผมลองเล่นนะเนาะ ไดชาร์จเนี่ยมันจะมีเขาเรียกตัวไดโอดที่อยู่ตรงท้ายไดอ่ะตัวเนี้ยมันจะเป็น เหมือน เอ่อเขาเรียกหน้า contact หน้าสัมผัสมีวงจรนู่นนี่นั่นเดิมๆจากโรงงานอย่างเอ่อแท้งสามร้อยเนี่ยคืออยู่ตรงช่วงประมาณไฟหน้าเลยเออ เราน่าจะอีตอนที่บ่อวัดใจนะบ่อรักเพื่อนเนี่ยนะ น่าจะไปแช่นานแล้วเหมือนตรงนั้นมันจุ่มไปพอดีอะผมว่านะผมความคิดผมนะ ก็เลย เช็คโดยการพอลงมาแล้วดับมันดับแบตหมดเนี่ยเราพ่วงแบตแล้วสตาร์ทติดแสดงว่า แบตหมดอ่าเราพอเราพ่วงติดปุ๊บก็ขับได้แป๊บหนึ่งแล้วก็หมดอีกอย่างเงี้ยแสดงว่าไดไม่ชาร์จ เช็คง่ายๆแบบ manual เลยก็เมื่อกี้ครับถอดขั้วแบตหนึ่งขั้วนะวงจรมันก็จะแบบ ไม่ครบเนาะพอไม่ครบเนี่ยถ้าไดชาร์จตัวทำงานเนี่ยตัวรถทำงานเนี่ยระหว่างติดเครื่องเนี่ยดึงขั้วแบตออกอะรถจะยังคงติดเครื่องติดอยู่ แต่เนี้ยดึงปุ๊บแล้วก็คือเครื่องดับแสดงว่า รถยนต์ต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่เท่านั้นก็แสดงว่าไดไม่ชาร์จนี่คือวิธีเช็คแบบ manual ของสายลุยสายออฟโรดอันนี้คือลูกแรกนะจากสวนผึ้งเดี๋ยวเราไปดูว่าจะถึงราชบุรีไหมกับหนึ่งลูกแรกที่สลับจากวีโก้ของเจ้าเบนซ์โชคอยมาไป ขับไปซ่อมไปครับของจริง
ก็เลี้ยงก็ไฟชาร์จ
ลูกแรกหมดไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูลูกที่สองกันเนี่ยกำลังจะรื้อจาก พี่โตเดือดร้อนพี่โตตลอดเลยนะ เออหมีก็เดือดร้อนพี่โตแท้งก็เดือดร้อนพี่โตอีกแล้ว รถไฟฟ้าก็เดือดร้อนพี่โต
พี่โต
เออ
ทั้งดึงทั้งดัน
ทั้งหนึ่งทั้งดันจริงอันนี้เมื่อกี้เผื่อใครไม่เข้าใจว่าเราเช็คแบบ manual ยังไงก็คือถอดขั้วแบต นะถ้าถอดขั้วแบตแล้วรถไม่ดับเนี่ยแสดงว่าไดชาร์จทำงานอย่างคันนี้เนี่ยเราจะยืมแบตแล้วเราอ่ะ
ได้
ขับไปลูกนั้นมันหมดไปแล้วไงเกลี้ยงแล้วใช่ไหม ทีเนี้ยถ้าเกิดดับเครื่องนี้เลยปุ๊บมันจะไม่มีสายพ่วงเนี่ย
ไม่มีสายพ่วง
เราก็เลยต้องติดเครื่องคาไว้แล้วก็ถอดแบตออกอ่ะเดี๋ยวให้ดูพี่มาร์คถอดให้ดู คือถ้าแบตเขาเรียกว่า ตัวที่ผลิตกระแสไฟฟ้าหรือไดชาร์จเนี่ยมันดีรถมันจะไม่ดับนี่คือการถอดขั้วแบตนะของเราถอดปุ๊บแล้วมันดับเลยนะอันนี้ไม่ดับอีกแล้วคือวงจรในรถมันใช้ไดชาร์จได้อ่าวิธีนี้ก็เอาตรงๆนะมันก็ไม่ได้ว่าเป็นวิธีที่ดีนะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือเราฉุกเฉินจริงๆคู่นี้เป็นมันเป็นประจุลบอันนี้เป็นบวกมีไฟมาตลอดห้ามโดนตัวถังนะเวลาถอดแบบนี้อ่าห้ามคือคือจับไว้ได้ไฟไม่ดูดเพราะว่าวงจรไม่ครบคือห้ามขั้วบวกโดนอะไรเลยนะ
ไม่ดับ แต่ข้าง
นี่คือเป็นเทคนิคแบบ วิชามารของสายลุยออฟโรด อ่าฮะ อ่าเนี่ยฮะเรายกเอาแบตออกได้ครับแล้วก็เราก็ยกลูกนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิมลูกที่หมดนี่ นี่คือลูกที่อยู่ในรถแท้งสามร้อยแล้วหมดนะนี่ อ่า เราก็เอาขั้วบวกใส่ก่อนแบบนี้ก็เป็นวิชามารจริงๆนะต้องบอกว่า ไม่แนะนำนะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้อ่ะแต่ถ้าคนพอมีความรู้เรื่องรถยนต์บ้างก็ทำได้ครับแบบนี้จริงๆเราอ่ะควรจะเรียกรถสไลด์อะไรเงี้ยแต่มันก็เสียเวลาไงเรา
ไม่ได้คอนเทนต์วะเนี่ย
เออไม่ใช่เราอยากกลับบ้านเลยยิ่งรีบอยากกลับบ้านเดี๋ยวลองเสียบเข้าไปนะ ชึบ อ่าก็เสียบไปปกติเลยอาจจะมีไฟแป๊บๆหน่อยปะ
มีมีอ่ะเพราะมันจะมีการอาร์ค
มีแป๊บๆนิดนึง อาร์คนิดนึงว่าเหมือนไฟมันชาร์จเข้าแบตเพราะแบตลูกนี้ไม่มีไฟเลย
อ่าแต่แต่ แต่ถ้าเกิดมันปั๊บปั๊บปั๊บเลยไม่ได้
อืม
ว่าละลายว่าอะไรเรียบร้อยช็อต
อ๋อแสดงว่าช็อตใช่ปะ ดูคันนี้บ้างใส่ไปแล้วเหรอ เมื่อกี้คือมีรูปแบตขึ้นตรงนี้ อันนี้ไม่มีละ อ่า รอดรอดละ ลูกนี้ก็คือถึงบ้านเลยแน่ๆเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ตรงบางใหญ่แล้วบางบัวทอง อ่าอยุธยาก็อีกประมาณสักแปดสิบโลพี่มาเมื่อกี้เราวิ่งมาลูกหนึ่งวิ่งมาเท่าไหร่
เกือบร้อยห้าสิบโล
เกือบร้อยห้าสิบโลเหรอโหก็ไฟหนึ่งลูกแบบวิ่งแบบไม่ต้องเปิดแอร์อ่ะอ่าได้ได้ได้วิชาหนึ่งอะวิ่งได้ร้อยห้าสิบโล
ได้
โดยประมาณนะ
โดนแบบ
โดยที่ไม่เปิดแอร์นะแสดงว่าแอร์แม่งกินไฟว่ะ อ่ะงั้นเราแยกกันตรงนี้เลยเนาะ
แยกกันตรงนี้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราแยกกับพี่บอลตรงนี้เพราะพี่บอลเขาอยู่ดอนเมืองกับพี่มาร์คเราอ่ะอยู่ยาก็เดี๋ยวตรงไปยาวนู่นเดี๋ยวก็ดูแล้วกันนะว่าไอ้แบตลูกนี้จะพอถึงบ้านไหม
ตกแค่นี้ครับ
ไปอันนี้คือแบตลูกที่สองนะฮะหลังจากที่ลงจากตีนเขากระโจมมาเนาะแล้วก็มาหมดตรงเมื่อกี้นะฮะแถวบางใหญ่เนาะอันนี้ขับออกมาแล้วระยะทางที่เราจะถึงบ้านเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หกสิบโลประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตหนึ่งลูกเนี่ย วิ่งโดยที่ไม่มีไดชาร์จไฟเนี่ย มันจะถึงบ้านเราไหมประมาณหกสิบโลแต่เมื่อกี้มันมาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าโลแบตหนึ่งลูกถือว่าพอเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะฮะว่า จะถึงบ้านหรือเปล่าหรือต้องโทรให้เพื่อนเรารถสไลด์มารับ ไปครับ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับคนอะปลอดภัยนะ แต่รถอะ น่าจะพังอยู่ นะ เราจะชาร์จแบตของเดิมรถไว้นะฮะอันนี้คือลูกแบตของ จี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เราก็จะชาร์จไว้พรุ่งนี้ผมก็จะ เอาลูกที่ชาร์จนี่แหละเอามาใส่ในนี้แล้วก็ติดต่อศูนย์เพราะศูนย์อยู่ข้างบ้านพอดีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวอัปเดตเรียบร้อยเนาะ แทงสามร้อย